แดดเริ่มออกแล้ว
ติดตามรายการสดๆตรงนี้ไปนะครับในช่อง YouTube แล้วกันตามไปท่านมีแอปผมอยู่ เจ็ดแปด แอปเดี๋ยวผมแชร์ให้ดูให้หมดเลยครับ แล้วก็ตามเข้าไปดูในช่อง YouTube นะครับสำนักข่าวพลเรือน ลุงป่องมงคลชื่อภาษาไทยนะครับเผยแพร่สองช่องนะครับเผยแพร่สองช่องแล้วแอปไลน์อีกแปดแอปนะครับ ดูบรรยากาศครับ ทางเข้าวัดนะครับ เดี๋ยวจำชื่อวัดก่อนนะครับวัดถ้ำอะไรสักอย่างเนี้ย
ถ้ำแก้วภาวนาค่ะ
ถ้ำแก้วภาวนาครับมีคนส่งคลิปให้แล้วชื่อวัดถ้ำแก้วภาวนาตำบลหนองหญ้าขาวอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับ ท่านที่ยังไม่ได้มาท่านก็มาทันนะครับเพราะว่ากำหนดการจริงๆแน่นอนชัวร์ นะครับท่านจะมาถึงวัดประมาณบ่ายสามโมงนะครับ มาถึงวัดประมาณบ่ายสามโมงนะครับ เรื่องอีกแล้วเป็นตีสอง อ่าไม่เป็นไรหรอกให้เขามาสามโมงแล้วครับเพราะพูดไปแล้ว เพราะมันถ่ายทอดสดอยู่ไปเปลี่ยนคำพูดไม่ได้ ถ้ามาห้าโมงเขาก็คนไทยอะตรงเวลาเป๊ะห้าโมงรถวิ่งมาติดอีกสองชั่วโมงไม่ได้เจอพระจ้อยจบเกมต้องมาสองโมงอะดีแล้วฉันยังมาตั้งแต่ตีห้า อย่าไปคิดอะไรเยอะ ได้พบทุกคนนะครับมากันได้นะครับมากันได้ ดูบรรยากาศนะครับข้างหน้านะครับรถหาที่จอดไม่ได้เลย นู่น นู่นนะครับชาวพุทธแท้จริงนะครับ ของแท้ต้องเดินตรงนู้นครับดูฝั่งตรงข้ามท่านน่ะได้บุญจริงเดินลุยป่ามาเลยนู่น ก็ก็ก็พูดตามความจริงก่อน ตรงนู้นมันไม่อ้อมมาเดินตามถนนมันอ้อม <laughs> เออจะเล่นมุกบ้างเป็นไรอย่าว่าความจริงเนี่ยนั่นน่ะ ชาวเขาเดินผ่าทุ่งมาไม่เห็นนี่เนี่ยดูในกล้องดิ ทางตรงนั่นแหละก็เล่นมุกกันอยู่เนี่ย พวกเราน่ะไม่ไปเดินอ้อมเดินแต่ถนนดีๆเหมือนมิตรภาพมันอ้อมไม่เดินตัดทุ่งนา รถตั้งนั้นก็จอดได้ อ๋อนู่นแล้วไปเดินนู่นใกล้กว่ายายเห็นไหมนู่น เห็นก็เดินไล่ทุ่งนามาไหมน่ะ <laughs> เพราะคนรู้ทางเนาะ ชมบรรยากาศสดๆนะครับทางเข้าวัดนะครับ วัดถ้ำภาวนานะครับตำบลหนองหญ้าขาวอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับ มาทำบุญครับทำบุญกับหลวงพ่อ มหา อันที่วัดนะครับ มาทันนะครับ บ่ายสามโมง เปลี่ยนเป็นห้าโมงเย็นอีกแล้วนะครับ
คนหลายๆจะเดินได้ไปตอน ถนนเปล่าๆ
จะรีบแย่งกันเดินไปทำไมยังงงอยู่
ค่อยเดินไป
เออค่อยไปก็เดินไปเรื่อยๆก็ไม่ได้พบพระตอนนี้หรอกรู้ไหมพระมากี่โมงกันเนี่ย
ห้าโมงค่ะ
เรื่องห้าโมงเย็นแล้วเนี่ย ห้าโมงเช้าหรือห้าโมงเย็น
ห้าโมงเช้าค่ะ
เฮ้ยใช่ไหมล่ะ
ไวเกิน
ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ใช่
ถ่ายทอดสดอยู่สคริปต์จะไม่เหมือนกันนะอันนี้ชาวพูดชาวบ้านพูดเองนะ แต่ตามผมรู้สคริปต์มาแล้วนะ บ่ายสามโมงนะจ๊ะ
ไม่รู้
เขาเปลี่ยนเวลาจากสิบเอ็ดโมงถึงถึงบ่ายหนึ่ง
นนทางนนยิ่งนักเลยเมื่อกี้บอกห้าโมงเย็น
นี่เขาเปลี่ยนเวลาแล้ว
เปลี่ยนที่ท่านเปลี่ยนได้ไม่เป็นไร
แม่เป็นมาไม่ได้แล้ว
ถ้าห้าโมงเช้ามันก็ดีหน่อยครับเร็วหน่อยถ้าห้าโมงเย็นเด็ก ห้าโมงเย็นมันก็จะเย็นเด็ก เย็นกันอยู่ไกลหรอก
ใช่
ถ้าเขาเปลี่ยนเปลี่ยนคิวได้เพราะว่าเขา เวลาน่ะใช่ไหมล่ะ
ใช่
การเดินทาง การติดคิวใช่ไหม
ข้างหน้า
ชมบรรยากาศไหมครับ ชมบรรยากาศนะครับทางเข้าวัด ตำบลหนองหญ้าขาวอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับ รถเข้าไม่ถึงนะครับต้องจอดทิ้งแล้วก็เดินนะครับ
ใช่ แม่ก็เดินไหวเขา
มาจากไหนกันครับเนี่ย
โอ้มาในโคราชครับ
เอากว้างเลยโคราช ผมก็อยู่โคราชถามที่เป็นที่นะเหมือนผมนี่เซฟบันนี่
หนองหนองบัวสลาครับ
เออนั่นเดี๋ยวรู้ที่เลยตอนนี้ ไกลกว่าผมอีก แสดงทัศทาสูงกว่า ทราบข่าวจากไหนจากเพจเนี่ย
ก็พักพวกกันนี่ครับเพราะเนี่ยเพราะว่าเราอย่างไปบ้านแฟนผมอยู่คลองไผ่เลยไง
อ๋อ อ๋อ มันมีข้อมูลแจ้งกันมาใช่ไหม
ครับ
ผมก็ไม่รู้เรื่องอะเขาก็ส่งข่าวบอก
เพราะว่ายังมีพักพวกผมก็มีมีสายไปหลวงปู่ศิลาไง
อ๋อ
คนมากันแต่คืน
อ๋อเขามาช่วยทำจัดบริเวณสถานที่
ครับ
เรียงเก้าอี้อะไรก็ว่าไป
มันเข้าได้หลายทางดิ
เข้าทางไหนได้เนี่ย
ทางนู้นทะลุได้ไหมครับ
ไม่ได้นะไม่รู้ถามเขาเนี่ยเขาพื้นที่
ได้มันมันไปมันต้องไปทะลุฝั่งนู้น
อ่ะเราเวลากลับกลับทางไหน
ครับคือผมผมต้องกลับไปไปนี่ครับ
กลับนี่เนี่ยไอ้เซนเซนสีคิ้วนี่เนี่ย
ครับ
ไอ้เซนที่จอดรถข้างหน้าด้วยนะนะ
ใช่ครับเพราะรถผมรถจอดนู้น
จอดสีคิ้วใช่ไหมทางไปสีคิ้วอ่ะเดี๋ยว
ครับ
ไม่ต้องไปไอ้ไอ้คลองน้ำใสใช่ไหมหนองน้ำใส
ไม่ไม่ไปครับ
มันอ้อมเนี่ยนะหนองน้ำใสใช่ไหม
เพราะเพราะว่ามันมันพลิกกัน จากเสรีไปพลิกกันมันสิบกว่ากิโลครับ
สิบกว่ากิโลเลย
ครับสิบกว่ากิโลกับยี่สิบโลอ่ะ
ถ้าบ้านเราอยู่โคราชเราต้องไปสีคิ้วนั่นแหละ
ครับ อย่างที่ไม่แน่ผมอาจจะไปไปแวะบ้านแฟนอยู่แถวคลองไผ่
อ๋อบ้านแกอยู่คลองไผ่แกก็ต้องไปทางนี้แกก็ต้องไปหนองน้ำใสใช่ไหมล่ะ
บ้านเออบ้านผมจะอยู่อยู่แถวเออหนองบัวสลาอะไรแต่แต่ว่าบ้านบ้านแฟนอยู่คลองไผ่
อ๋อตำบลคลองไผ่เลย
ครับอยู่ที่นาสถานีรถไฟคลองไผ่
อ๋อเทศบาลคลองไผ่
ก็แฟนผมก็ทำงานอยู่เทศบาลคลองไผ่
อ๋อ ก่อวิหารแดนสวรรค์วัดถ้ำแก้วภาวนาอ๋อโอเค วัดถ้ำแก้วภาวนา
ว่าคุณเต้นพอวัดใช่ไหม
ไปเราไปหาน้ำ
เป็นงานที่ร่วมพิธีพุทธาภิเษกวาระสองนะครับ คือวันนี้สามสิบมิถุนายนนะครับ งานต่อแดนสวรรค์วัดถ้ำแก้วภาวนาตำบลหนองหญ้าขาวอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับ ถ่ายภาพให้เห็นชัดๆนะครับ ตามนี้ตามนี้นะครับ ท่านที่อยู่ใกล้ๆมาทันนะครับมาทัน คนเป็นหมื่นแล้วครับมาทันจอดรถข้างนอกเดินมามีรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่ครับคนละสิบบาท แต่คนฉลาดเขาเดินตามทุ่งนามาครับใกล้ เขาเดินตามทุ่งนามาครับข้างวัด โอ้หนุนวิหารอยู่นู่น
นี่รถไฟฟ้า
บ่รู้ เฟรมก็บ่ห่วงแม่เลย
ไฟฟ้า
ก็เดินผ่านทุ่งนามาถึงใกล้ๆ ไปไม่ได้อีกออก โอ้ดับเพลิงยิงไว้เกาะรถเลย คนหนาแน่นเลยครับทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งเข้าได้แต่มอเตอร์ไซค์ครับ รถยนต์เข้าไม่ได้แล้วครับไม่มีที่จอด คนหลั่งไหลมาเลยครับคนหลั่งไหลมาเลยเป็นหมื่น เดี๋ยวผมพยายามจะเดินไม่ให้ถึงวัดแต่ถึงวิหาร ยังไม่ปิดกล้องนะครับให้ดูว่าทิศทางมายังไงคนเยอะจริงหรือไม่ พลังศรัทธา ของชาวพุทธนะครับ กิโลถุงหนึ่งอะ ถุงหนึ่งกิโล
ไปยังก็รอดแล้วจะถือของ
ถุงละโลเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
เขาเรียกพริกอะไรอ่ะ อ้าววัดป่าภูผาสูงยังมาเลยเว้ย ยังไม่ถึงที่มองเห็นนะกิโลเมตร นี่ทางนี้ทางลัดนี่เดินผ่านทุ่งนาไปเลยนี่ ได้เห็นเขาเดินอยู่ครับเป็นแถวมา ถ้ารถจอดอยู่ปากทางนะ มันเป็นทุ่งนามันเดินได้มันเดินสันเนี่ยมันไม่ต้องอ้อม ไม่ต้องอ้อม
เนี่ยเดินไปทางนี้ใช่ไหม
ครับไม่ต้องอ้อม เห็นเขาเดินกันอยู่ผมถ่ายคลิปไว้อยู่ ถ้ารถจอดอยู่ปากทางอ่ะ
ไอ้น้ำยงเขามีนาเขาเบา
เดินตามถนนนี่มันอ้อมเนี่ย ทุ่งนามันเดินได้บนคันนาไงมันไม่มีดินแช่หรอก เห็นเขาเดินมา
ร้านนู้นข้างในเราก็มีอะไรขายเลย
ใช่ข้างในไม่มีหมายถึงตรงนู้นนะคะ
นี่ก็นั่งเฉยเกาะแบบ
อ่ะ
ตั้งใจมาก
ขวดละร้อย
ตั้งใจแบบนี้เต้นก่อน
อ้าวทำไมเขากลับกันล่ะ
เป็นเวลาเป็นห้าโมงเย็นหรือเปล่าบ่ายสามหรือเปล่า
เปิดริมเลยเปิดริมแฉะเลย แม่ไปไหน แม่แม่ดีอ่ะแม่หนูอะกับบอสอ่ะ
ทางเข้าครับทางเข้า วัดถ้ำภาวนา ตำบลหนองหญ้าขาวอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับวันนี้พบกับ หลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโท แห่งเมืองกาฬสินธุ์ครับ ทำพิธีมาทำพิธีเป็นประธานสงฆ์ ประธานฝ่ายสงฆ์ ปลุกเสก ปลุกเสกเหรียญแล้วกันนะครับเอาที่ชาวบ้านเข้าใจง่ายๆ
รับพบหน่อยครับป๋า
หงายหลังเลยหงายท้องเลยเห็นไหมมาจะดู เห็นมาแต่ปากทางนั่นน่ะ เอาลูกมาลำบาก วัดถ้ำแก้วภาวนาครับ จำชื่อแม่นๆนะครับ อยู่ที่วัดถ้ำแก้วภาวนาตำบลหนองหญ้าขาวอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับ มาทำบุญครับทำบุญกับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท พระดังครับจากเมืองกาฬสินธุ์
ไม่มีเบอร์แก
คนเป็นหมื่นนะครับคนเป็นหมื่น ท่านเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการปลุกเสก เหรียญนะครับ พิเศษวาระสองนะครับวาระสองครั้งที่สอง คนเยอะครับคนเยอะ
รับตังเข้ามาน่ะจำหน้า
คนเยอะครับ